เรือบรรทุกอากาศยานลำแรกที่ เมดอินไชน่า หลังจากมีเรือบรรทุกอากาศยานที่ประกอบในโซเวียตเพียงลำเดียวมานานตั้งหลายปี ในที่สุดปักกิ่งได้ตัดสินใจลงมือประกอบเองดีกว่า เรือบรรทุกอากาศยาน ห้าหมื่น ตันที่ เมดอินไชน่า ลำนี้ถูกเปิดตัวที่ท่าเรือต้าเหลียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ เรือบรรทุกอากาศยาน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ ลำนี้ยังขับเคลื่อนแบบคอนเวนชั่น พร้อมทางลาดสไตล์สกีเพื่อปล่อยตัว เรือลำนี้จะสามารถบรรทุกเครื่องบินรบ เจ สิบห้า ได้ถึง ยี่สิบสี่ ลำ และก็เฮลิคอปเตอร์อีก สิบสอง ลำ ขณะนี้เรือลำนี้ยังไม่ผ่านการติดอาวุธ และยังคงต้องผ่านการทดลองทางทะเล ซึ่งหมายความว่าจะไม่ถูกนำมาใช้งานอย่างเป็นทางการจนถึงปี สองพันยี่สิบ คาดว่ากองทัพเรือจีนจะเพิ่มกำลังเรือรบ เรือดำน้ำ และเรือขนส่งรวม สามร้อย ลำ จีนยังวางแผนที่จะสร้างเรือบรรทุกอากาศยานรุ่นใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม